สวัสดีครับวันนี้เรามาบริการ ทำ Toyota rocco นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าอยากทำเพิ่มนะครับ เป็นรูปทรงเดิมนะครับ อันนี้เราใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ อ่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ในออสามารถ on ได้นะครับ เป็นรูปทรงเหมือนเดิมนะครับ เป็นรีโมทแท้นะครับ นี่นะครับ เครื่องบอกว่าโปรแกรมเสร็จสิ้นแล้วนะครับ มีสองดอกนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทดสอบกุญแจกันนะครับ off นะครับ อ่าบิด on ดูนะครับ นี่นะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ กุญแจหายหรืออยากจะทำเพิ่มสำรองก็โทรหาเราได้เลยนะครับ ครับ นะครับ ทดสอบรีโมทกันนะครับ กดเปิดนะครับ กดแตรนะครับ โอเค สามารถใช้งานได้นะครับ นะครับ กดล็อก เรามีเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับผมกุญแจหายหรืออยากจะทำสำรองนะครับ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับโทรหาเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ